พระรูปหนึ่งถูกใส่กุญแจมือต่อหน้าชาวบ้านทั้งหมู่บ้านไม่มีใครรู้ว่าท่านทำผิดอะไร แต่เบื้องหลังเหตุการณ์นั้นกลับเกี่ยวข้องกับถ้ำลับวัตถุโบราณและคำสัญญาที่ถูกปิดไว้นานนับร้อยปี สิ่งที่อยู่ในวัดนั้นไม่ใช่แค่ศรัทธาแต่มันคือพลังบางอย่างที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง เกิดอะไรขึ้นในถ้ำนั้น และทำไมพระรูปนี้ถึงยอมถูกจับโดยไม่ขัดขืนแม้แต่นิดเดียว เรื่องราวทั้งหมดกำลังจะเปิดเผย แสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านยอดไม้ใหญ่ เสียงนกกังเขนร้องอยู่บนกิ่งไม้เก่า ลานหมู่บ้านยังเงียบสงบมีเพียงเสียงฝีเท้าของชาวบ้านที่เริ่มทยอยออกจากบ้าน กลิ่นข้าวเหนียวปิ้งลอยตามลมอ่อนๆจากแผงขายอาหาร จู่ๆเสียงเครื่องยนต์ของรถกระบะคันใหญ่ก็ดังขึ้นจากถนนทางเข้าหมู่บ้าน รถของตำรวจ ชาวบ้านหลายคนหยุดเดินหันไปมองด้วยความสงสัย ฝุ่นลอยคลุ้งบนถนนลูกรังขณะที่รถจอดสนิทตรงกลางลาน ประตูรถเปิดออก เจ้าหน้าที่สามคนก้าวลงมาด้วยท่าทางจริงจัง ในมือหนึ่งคนถือเอกสารอีกคนพกกุญแจมือ และอีกคนเดินตรงไปยังศาลาวัด เงียบงันทั้งหมู่บ้าน สายตาทุกคู่จับจ้อง พระรูปหนึ่งเดินออกมาจากศาลาอย่างสงบ หลวงพี่ชน พระที่ทุกคนเคารพรักมาตลอดสิบห้า ปี แต่วันนี้สีหน้าท่านซีดขาว มือท่านประสานอยู่ด้านหน้าอย่างสุภาพ ตำรวจยื่นเอกสารให้ หลวงพี่ยืนอ่านเงียบๆแล้วพยักหน้าเบาๆโดยไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา เสียงกุญแจมือคลิกเข้ากับข้อมือของพระที่ยังห่มจีวร ชาวบ้านบางคนเบิกตากว้าง บางคนยกมือปิดปาก บางคนถึงกับทรุดลงกับพื้น เสียงกระซิบดังขึ้นเป็นสาย เป็นไปไม่ได้ หลวงพี่จะทำเรื่องแบบนั้นได้ยังไง ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีคำอธิบายจากตำรวจ ไม่มีการต่อต้านจากหลวงพี่ เพียงแค่สายตาท่านที่มองกลับมายังชาวบ้าน เงียบแต่เหมือนมีบางอย่างจะพูด เด็กชายคนหนึ่งวิ่งเข้าไปเกาะแขนแม่น้ำตาคลอเบ้า แม่รีบกอดลูกไว้แน่น พระเดินขึ้นรถตำรวจอย่างสงบ ประตูปิด รถเคลื่อนตัวออกช้าๆบนถนนฝุ่นแดง เสียงเครื่องยนต์จางหายไปในระยะไกล และสิ่งที่เหลือไว้ คือความเงียบงันอันแสนอึดอัดกลางลานหมู่บ้าน สายลมพัดผ่านเบาๆ ใบไม้ร่วงจากต้นพลิ้วไหวลงพื้นอย่างไร้เสียง และในใจของทุกคน มีเพียงคำถามเดียวที่ก้องอยู่ไม่หยุด ใครกัน ใครกันที่กล้าทำให้พระผู้เป็นที่นับถือของหมู่บ้านต้องถูกใส่กุญแจมือต่อหน้าสาธารณชน และที่สำคัญหลวงพี่ชนผิดอะไร หลังจากรถตำรวจลับสายตาไปแล้ว เสียงพูดค่อยๆดังขึ้นจากกลุ่มชาวบ้านที่ยังยืนอยู่ตรงลาน เรื่องนี้ต้องมีเบื้องหลังแน่ๆ ฉันเห็นหลวงพี่ให้อาหารหมาแมวทุกเช้า จะไปทำผิดอะไรได้ หรือจะมีคนใส่ร้าย ไม่มีใครกล้ากลับบ้าน พวกเขายังยืนล้อมวงพยายามต่อชิ้นส่วนของเรื่องราวที่ไม่มีใครเข้าใจ จนกระทั่ง หญิงชราผู้หนึ่งค่อยๆเดินออกมาจากมุมศาลา ยายแสง หญิงชราผู้เงียบขรึมไม่ค่อยพูดกับใคร เธอเดินอย่างช้าๆไม้เท้ากระทบพื้นด้วยจังหวะที่แน่นิ่ง ฉันรู้ว่าจะมีวันนี้ เสียงเธอเบาแต่ชัดเจน ทุกสายตาหันไปมองทันที เมื่อสามปีก่อนฉันเห็นหลวงพี่เดินออกมาจากถ้ำหลังวัดในคืนที่ฟ้าร้องแรงที่สุดในรอบปี และวันรุ่งขึ้นศาลาวัดก็ถูกปิดไว้ไม่ให้ใครเข้าไปอีกเลย คนฟังเริ่มเงียบ เหมือนทุกประโยคของยายแสงค่อยๆสะกิดความทรงจำในใจของแต่ละคน ใช่แล้ว มีวันหนึ่งที่วัดปิดเงียบไม่มีการสวดไม่มีการออกบิณฑบาต หลวงพี่บอกว่าขอจำวัดเพื่อปฏิบัติธรรม แต่ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มไม่แน่ใจอีกแล้ว ยายแสงเดินเข้าใกล้มากขึ้น ใบหน้าของเธอสั่นเล็กน้อย ฉันไม่อยากเชื่อแต่สิ่งที่ฉันเห็นมันยังชัดเจนในหัว มีเสียงบางอย่างดังออกมาจากใต้พื้นวัด ชาวบ้านเริ่มกระซิบอีกครั้ง บางคนมองหน้ากันด้วยความตกใจ ใต้พื้นวัด ถ้ำ หรือว่าจะเป็นที่ซ่อนอะไรบางอย่าง วันต่อมา หมู่บ้านยังคงเงียบ แต่เรื่องที่เกิดขึ้นเริ่มแพร่กระจายเหมือนไฟลามในทุ่งหญ้าแห้ง คนจากตำบลข้างเคียงเริ่มแวะเวียนมาถาม บางคนพยายามปีนรั้ววัดเพื่อมองเข้าไป ตำรวจได้ปิดวัดไว้และมีป้ายติดไว้ว่าอยู่ระหว่างการสอบสวน ไม่มีใครเข้าไปได้ และไม่มีใครรู้ว่าในถ้ำหลังวัดนั้นซ่อนอะไรไว้ จนกระทั่ง เช้าวันที่สามหลังเหตุการณ์ ชายแปลกหน้าสวมเสื้อเชิ้ตขาวและแว่นดำขับรถเก๋งเข้ามาในหมู่บ้าน เขาเดินตรงเข้าไปที่ลานวัด ถือแฟ้มเอกสารแน่นในมือ เมื่อชาวบ้านถามว่าเขาเป็นใคร เขาตอบเพียงว่า ผมมาจากส่วนกลางขออย่าให้ใครตามเข้ามา หลายชั่วโมงผ่านไป ชายคนนั้นออกมาพร้อมเจ้าหน้าที่ในชุดธรรมดาอีกสองคน และพวกเขาถือบางอย่างในถุงผ้าดำออกมาด้วย ไม่มีใครรู้ว่าคืออะไร แต่สีหน้าของชายแปลกหน้าดูเคร่งเครียดจนคนรอบข้างกล้าหายใจเบาๆ ข่าวลือเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ บางคนบอกว่าเป็นของเก่าโบราณ บางคนกระซิบว่าเป็นกระดูก บางคนถึงกับพูดว่ามีคนถูกซ่อนไว้ในวัดมาตลอดหลายปี แต่ไม่มีใครรู้แน่ชัด และตำรวจก็ยังไม่พูดอะไรกับประชาชนแม้แต่คำเดียว ในคืนนั้น ฟ้ากลับคำรามอีกครั้ง ลมแรงพัดยอดไม้ไหวอย่างรุนแรง ศาลาหลังเก่าๆที่อยู่ริมกำแพงวัดส่งเสียงแอดทุกครั้งที่ลมกระทบ เงาหลอนบนพื้นดินจากไฟถนนดูเหมือนเคลื่อนไหว บ้านแต่ละหลังก็ปิดไฟเร็วกว่าปกติ ไม่มีใครกล้านั่งเล่นหน้าบ้านเหมือนวันก่อน หมู่บ้านที่เคยสงบสุขกลับกลายเป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความระแวง แต่สิ่งที่ยังไม่มีใครลืม คือ สายตาของหลวงพี่ชนในวันนั้น ไม่ใช่สายตาของคนที่หวาดกลัว ไม่ใช่สายตาของคนที่รู้สึกผิด แต่มันคือสายตาของคนที่ยอมรับชะตากรรม และเหมือนกำลังปกป้องบางอย่างไว้ บางอย่างที่คนในหมู่บ้านยังไม่พร้อมจะรู้ รุ่งเช้า หมอกบางปกคลุมทั่วหมู่บ้าน อากาศเย็นกว่าทุกวัน เสียงนกเงียบสงัดไม่มีแม้แต่เสียงไก่ขัน ดูเหมือนทั้งธรรมชาติจะร่วมรับรู้ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังไม่ออกจากบ้าน ประตูหน้าต่างปิดสนิท แต่สายตากลับเฝ้ามองผ่านม่าน มองไปยังวัดที่ตอนนี้ถูกปิดเงียบมีแถบสีเหลืองขึงรอบบริเวณ ทุกคนเฝ้ารอ รอให้ใครสักคนออกมาพูด รอให้ความเงียบกลายเป็นคำตอบ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น กระทั่งช่วงบ่าย รถตำรวจอีกคันแล่นเข้ามาในหมู่บ้าน และครั้งนี้ คนที่ลงจากรถคือหลวงพี่ชน ยังอยู่ในจีวรเหมือนเดิม แต่มือไม่มีโซ่ตรวนอีกต่อไป สายตาทุกคนมองตาม บางคนแอบออกมาดูหลังประตู บางคนแอบยืนหลังต้นไม้ริมรั้ว หลวงพี่ไม่ได้ยิ้ม แต่ก็ดูไม่เศร้า สีหน้าเรียบเฉย ตำรวจคนหนึ่งเดินข้างๆพร้อมเอกสาร เขาพาหลวงพี่ไปยังศาลากลางหมู่บ้าน และประกาศเรียกประชุมทันที ข่าวแพร่ไปอย่างรวดเร็ว ในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ชาวบ้านเกือบทั้งหมู่บ้านมารวมตัวกันที่ศาลา บางคนยังมีสีหน้าตึงเครียด บางคนแสดงความโล่งใจที่ได้เห็นหลวงพี่อีกครั้ง แต่ทุกคนยังมีคำถามอยู่ในใจ เจ้าหน้าที่ตำรวจคนเดิมยืนขึ้นพร้อมไมโครโฟน เสียงเขาชัดเจน วันนี้เราเชิญทุกท่านมาเพื่อชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การควบคุมตัวพระชนในวันก่อนไม่ใช่การจับกุมด้วยข้อหาอาญา แต่เป็นการขอความร่วมมือเพื่อเข้าตรวจสอบบางอย่างในพื้นที่วัดตามคำสั่งจากส่วนกลาง เสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้น แล้วถุงผ้าดำที่ถือออกมาล่ะ ทำไมต้องใส่กุญแจมือ ตำรวจเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบว่า เรื่องนั้นยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ทั้งหมดในตอนนี้ แต่เราได้รับแจ้งเบาะแสบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของวัดแห่งนี้ สิ่งที่พบในถ้ำหลังวัดไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมาย แต่เป็นวัตถุบางอย่างที่อาจเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในอดีต ซึ่งยังไม่มีการบันทึกไว้ในเอกสารของรัฐ สายตาทุกคู่หันไปมองหลวงพี่ชน ท่านยังคงนิ่ง จนกระทั่ง ท่านก้าวขึ้นมายืนข้างตำรวจ เงียบไปชั่วครู่ก่อนเอ่ยประโยคแรก เสียงท่านแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น ข้าไม่ได้ทำผิด แต่ข้าก็ไม่อาจบอกความจริงทั้งหมดได้ในตอนนี้ เพราะสิ่งที่อยู่ในถ้ำนั้นไม่ใช่ของข้าเพียงคนเดียว มันคือคำสัญญาที่ข้าต้องรักษาไว้ตามพินัยกรรมของอดีตเจ้าอาวาสเมื่อยี่สิบปีก่อน เสียงรอบศาลาเงียบลงอีกครั้ง ลมหอบหนึ่งพัดผ่าน ฝุ่นเบาๆลอยขึ้นจากพื้น หลวงพี่ชลหันไปมองทางวัด แล้วพูดต่อ ถ้าหากถึงเวลาที่เหมาะสมข้าจะเปิดเผยทุกอย่าง แต่ขอให้พวกท่านโปรดอดทน ท่านประนมมือไหว้ชาวบ้านอย่างช้าๆ หลายคนเริ่มหลบตา บางคนยกมือไหว้ตอบอย่างเงียบงัน หลังจากนั้นหลวงพี่ก็เดินกลับขึ้นไปบนวัด และประตูวัดก็ปิดลงอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีเทปกั้นไม่มีตำรวจเฝ้า เพียงแค่ความเงียบ ในค่ำคืนนั้น เสียงธรรมะจากลำโพงวัดกลับมาอีกครั้ง แต่เนื้อหาแปลกไป ไม่ใช่คำสอนทั่วไป แต่เป็นเสียงท่องบทโบราณที่หลายคนไม่เคยได้ยิน ภาษานั้นเก่าแก่เสียงทำนองยาวเนิบ ฟังแล้วเย็นเยือกไปถึงกระดูกสันหลัง เด็กบางคนร้องไห้กลางดึกโดยไม่มีสาเหตุ สุนัขเห่าหอนรอบวัดตลอดคืน แม่เฒ่าบางคนบอกว่าเสียงนั้นเหมือนกับบทสวดโบราณที่ใช้ในการปลดผนึก ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าหลวงพี่กำลังทำอะไร แต่ทุกคนรู้ว่า ตั้งแต่วันที่พระถูกใส่กุญแจมือกลางลานหมู่บ้าน ไม่มีสิ่งใดเหมือนเดิมอีกเลย และเงาที่เคยหลบซ่อนใต้พื้นดินกำลังเคลื่อนไหว เงียบช้าแต่มั่นคง คืนต่อมา หมู่บ้านปิดไฟเร็วกว่าทุกวัน ชาวบ้านนั่งเงียบอยู่หน้าวิทยุที่เปิดเพลงเบาๆอย่างไร้จุดหมาย แต่ใจกลับจดจ่ออยู่กับวัดที่ตั้งอยู่บนเนินด้านเหนือ แม้จะมองไม่เห็นจากในบ้าน แต่ความรู้สึกกลับบอกว่าที่นั่นกำลังเกิดอะไรบางอย่าง เสียงสวดแผ่วเบายังคงดังก้องออกมาจากลำโพงของวัด บทสวดเดิม น้ำเสียงเย็นเยียบ คล้ายกับเสียงที่ลอดออกมาจากถ้ำลึก บางคำเป็นภาษาไทยโบราณ บางคำเหมือนภาษาที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน ยายแสงนั่งอยู่หน้าบ้าน เธอถือผ้ายันเก่าๆไว้ในมือ ดวงตาเธอไม่กระพริบ และริมฝีปากขยับพึมพำเหมือนกำลังท่องอะไรบางอย่างตาม หลานสาวของเธอเอื้อมมือมาแตะแขน ยายหนูกลัว ยายแสงหันมามองหลานสาวตัวน้อยที่กอดเข่าด้วยความไม่เข้าใจ เธอยิ้มบางๆ อย่ากลัวลูก สิ่งที่ออกมาจากวัดตอนนี้ไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย แต่เป็นสิ่งที่ถูกปิดไว้มานานเกินไป เช้าวันถัดมา มีข่าวลือว่าพระในอำเภอใกล้เคียงถูกเรียกเข้าไปประชุมลับ ชาวบ้านเริ่มแตกออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเชื่อมั่นในหลวงพี่ชน อีกฝ่ายเริ่มสงสัยและกลัวว่าของบางอย่างในวัดนั้นอาจส่งผลร้ายถึงหมู่บ้าน แต่ทุกคนยังไม่มีใครกล้าเผชิญหน้ากับวัด เพราะวัดนั้น เงียบ เงียบอย่างน่าประหลาด ไม่มีการตีระฆัง ไม่มีเสียงสวดจากพระรูปอื่น และที่สำคัญ ไม่มีใครเห็นพระรูปอื่นอีกเลยนอกจากหลวงพี่ชน แล้วพระรูปอื่นหายไปไหนหมด คำถามนี้ลอยไปทั่วตลาดเล็กๆในหมู่บ้าน แม่ค้าบางคนเริ่มพนมมือไหว้ไปทางวัดทุกเช้า เด็กๆเริ่มไม่กล้าเดินผ่านทางหน้าวัด และในตอนเย็นวันเดียวกัน บางคนเริ่มได้กลิ่นบางอย่าง กลิ่นหอม ไม่ใช่กลิ่นธูป แต่เป็นกลิ่นสมุนไพรโบราณ กลิ่นเหมือนมาจากกองยาที่ถูกต้มในหม้อดิน ลอยออกมาจากวัดจนถึงลานหมู่บ้าน กลิ่นนั้นอบอวล หอมเย็น แต่พอสูดลึกๆกลับทำให้รู้สึกมึนเบาๆ คนแก่บางคนเริ่มปวดหัวโดยไม่รู้สาเหตุ เด็กบางคนเริ่มฝันแปลกๆ หนูฝันว่าวัดเปิดประตูเอง มีพระองค์หนึ่งเดินออกมาแต่หน้าเขาไม่มีตา แม่ของเด็กคนนั้นรีบพาไปกราบศาลเจ้าหมู่บ้านทันที แต่ความสงสัยยังคงก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ คืนวันศุกร์ ฟ้าร้องครั้งใหญ่เสียงดังกึกก้องจนบ้านสะเทือน ฝนตกหนัก สายฟ้าแลบแปลบปราบฉายภาพเงาวัดบนเนินเขาให้เห็นทุกครั้ง และในหนึ่งในช่วงสายฟ้านั้น บางคนเห็น เห็นประตูถ้ำหลังวัดเปิดออก เงาร่างสีดำๆขยับออกมาทีละน้อย เหมือนมีอะไรบางอย่างค่อยๆเดินออกจากความมืด แต่ทันทีที่สายฟ้าหายไป เงานั้นก็หายไปด้วย รุ่งเช้าวันเสาร์ หลวงพี่ชนเดินลงจากวัดมาที่ลานหมู่บ้าน สีหน้าเคร่งขรึม มือของท่านถือห่อผ้าขาวสะอาด ท่านวางไว้กลางลาน และพูดว่า คืนนี้ใครที่ไม่กลัว จงขึ้นมาที่วัดพร้อมกันหลังพระอาทิตย์ตก ไม่มีคำอธิบายเพิ่มเติม ไม่มีการบังคับ ไม่มีแม้แต่คำขอร้อง เพียงคำพูดเดียว แล้วท่านก็หันหลังกลับขึ้นวัด ท่ามกลางสายตานับสิบคู่ที่จ้องมอง พระอาทิตย์ตก ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีม่วงแดง หมู่บ้านตกอยู่ในความเงียบ แต่ชายหญิงจำนวนหนึ่งรวมตัวกันที่เชิงบันไดทางขึ้นวัด ไม่มีใครพูดอะไร ทุกคนยืนเงียบ เหมือนกำลังรออะไรบางอย่างจะเริ่มขึ้น หลวงพี่ชนยืนรออยู่บนยอดบันได เมื่อเห็นว่าทุกคนพร้อม ท่านจึงพยักหน้าเบาๆ และเดินนำเข้าไปในตัววัด พวกเขาเดินผ่านศาลา ผ่านลานหิน และหยุดที่หน้าถ้ำหลังวัด ถ้ำที่เคยถูกปิดมานานหลายสิบปี ตอนนี้เปิดออก แสงไฟจากเทียนที่วางเรียงรายภายในถ้ำสว่างพอให้เห็นเพดานหินและผนังที่เต็มไปด้วยลวดลายประหลาด บางคนรู้สึกเหมือนภาพวาดเหล่านั้นขยับได้ หลวงพี่ชนยกมือขึ้น และพูดเพียงคำเดียว จงเปิดเผย เสียงบางอย่างดังขึ้นจากใต้พื้น เหมือนประตูไม้โบราณที่ถูกดึงออกจากการปิดตาย เสียงนั้นลึก ก้อง และสะเตือนใจ แล้ว สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น แสงสีทองอ่อนๆพุ่งออกมาจากผนังด้านในสุดของถ้ำ พร้อมเสียงสวดที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่มันไม่ได้ทำให้คนที่อยู่ตรงนั้นกลัว กลับทำให้รู้สึกอบอุ่นและเศร้าอย่างประหลาด น้ำตาเริ่มไหลจากดวงตาหลายคู่โดยไม่รู้ตัว รวมทั้งหลวงพี่ชนเอง เขาหันกลับมามองทุกคน ก่อนพูดด้วยเสียงสั่นเครือ นี่คือความลับที่ข้าต้องรักษา ไม่ใช่เพราะมันอันตราย แต่เพราะมันศักดิ์สิทธิ์เกินกว่าจะอธิบายได้ด้วยคำพูดของมนุษย์ ภายในถ้ำ แสงสีทองยังคงเปล่งประกายเบาๆจากกลางผนัง ไม่มีใครพูดออกมาแม้แต่คำเดียว ทุกคนเพียงแค่ยืนดูด้วยหัวใจที่สงบ หลวงพี่ชนค่อยๆเดินไปยืนหน้าผนังนั้น แล้วหยิบห่อผ้าขาวที่นำติดตัวมาด้วยออกมา ภายในห่อผ้า คือพระพุทธรูปองค์เล็กๆทำจากหินเขียวหยก แม้จะเล็กเพียงฝ่ามือ แต่มันกลับส่องประกายเหมือนมีชีวิต นี่คือพระที่ถูกอัญเชิญจากถ้ำนี้เมื่อเกือบร้อยปีก่อน เสียงหลวงพี่เบาและมั่นคง เจ้าอาวาสในอดีตเคยเล่าว่าเมื่อครั้งที่หมู่บ้านต้องเผชิญภัยใหญ่พระองค์นี้คือสิ่งเดียวที่ให้แสงสว่าง แต่การอัญเชิญออกมาทำให้ความสมดุลของสถานที่นี้เสียไป และข้าคือผู้ได้รับมอบหมายให้พา ท่านกลับคืนสู่ที่เดิม ทุกคนในถ้ำยืนนิ่ง สายตาหลายคู่เริ่มเปียกชื้น ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย หลวงพี่ค่อยๆวางพระพุทธรูปไว้ที่แท่นหินกลางถ้ำ ทันใดนั้น เสียงลมหายใจของภูเขาก็ดังขึ้น ลมเบาๆพัดเข้ามาในถ้ำ เหมือนภูเขาทั้งลูกได้รับรู้ว่าทุกอย่างกลับคืนสู่ที่ของมันแล้ว แสงสีทองเริ่มลดลงอย่างช้าๆ จนเหลือเพียงแสงเทียนธรรมดา บรรยากาศสงบ เหมือนเวลาในถ้ำหยุดเดิน หลวงพี่หันกลับมาหาทุกคน ยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า ทุกอย่างจบแล้ว ข้าขอบคุณที่พวกท่านไว้ใจ วันรุ่งขึ้น วัดเปิดอีกครั้ง พระรูปอื่นกลับมาทำวัดเช้าเหมือนเดิม เสียงระฆังดังขึ้นในยามรุ่งอรุณ กลิ่นธูปหอมอบอวลในอากาศ ลานหมู่บ้านกลับมาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆ ร้านค้าเปิดเหมือนทุกวัน ราวกับทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ แต่ไม่มีใครลืมสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังวัด ไม่ใช่เพียงแค่ถ้ำ แต่คือศรัทธา ความเงียบ และคำสัญญาที่ไม่มีใครรู้มาก่อน ในคืนนั้น หลวงพี่ชนนั่งสมาธิที่ระเบียงวัด ดวงจันทร์เต็มดวงส่องลงมาเหนือยอดไม้ สายลมเย็นพัดผ่านจีวรเบาๆ ท่านหลับตา พร้อมกับรอยยิ้มสงบ เพราะในที่สุด สิ่งที่ควรถูกคืนสู่ที่ของมันก็ได้กลับบ้านแล้ว